อ๋อ อุ๊ปส์ หนูเพิ่งรู้ตัวว่าเมื่อกี้หนูตั้งไลฟ์ไปแล้ว แล้วหนูก็ลบไลฟ์มันทิ้ง 안녕하세요 สวัสดีค่ะ ได้กินเกิน พี่หนูยังไม่ได้ทำ <laughs> ยังไม่ได้โชว์อะไรเลย วันนี้เราจะมาทำกะหล่ำ และนี่คือฝีมือหั่นกะหล่ำ กินข้าวมื้อแรกค่ะ 안녕하세요 ช้า คือตอนนี้มันก็มาได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้ว คือมันรกมากเลย <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะเราจะกินคาร์บน้อยๆค่ะ อืม เพราะว่าเราจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เราตัวบวมเพราะเรากินคาร์บเยอะ ก็เลย กินเป็นผักต้มไก่ต้ม เฮ้ยมันสุกแล้วนี่ คือจะจบไลฟ์เลยเหรอ สุกแล้ว โอเคขอต้มอีกหน่อยนะคะ คือหนูเห็นสูตรเนี้ยมาจากซึกิ ซึงกิ ซึกิวะ ซึงกิเลเวลเวทมา อืม เขา เขากินแบบนี้แหละ ก็คือเป็นแบบผักกะหล่ำใช่ไหม แล้วเขาก็ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่นานาชนิด ฟิลฟิลนั้น อยากกิน มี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 ตาดา อุ้ย ฝ้าขึ้น บ้าบอ ใช่ แล้วคือหนูอยากรู้ว่าหนูหั่นดอกกะหล่ำทิ้งไว้แล้วคือยังไงอะมัน อันเนี้ยใช่ปะ แล้วคือมันต้องล้างปะ คือหนูไม่ได้ล้าง คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค หนูว่าแค่นี้น่าจะแบบพอละ ก่อนที่มันจะไหม้ไปมากกว่านี้ มาเก็บของกันดีกว่า อันนี้แรปได้ไหม มันต้องแรปใช่ไหม อันนี้เพิ่งแรปอันนี้ไป ตาดา แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ต้องแรปเก็บไว้เนาะ พรุ่งนี้หนูไปเรียนนะคะ ก็เลย จะต้องอยู่ที่นี่ คนเดียว แล้วก็ ใช่ หนู คือมันเหมือนมันจะบอกใบ้ไหม คือหนูอ่ะ มีเดินทางอีกแล้ว เดินทางแบบบ่อยมากๆเลยอะไรอย่างนี้ ในช่วงนี้นะ ก็เลย คิดว่ามาไลฟ์บ่อยๆก่อนดีกว่าที่จะหายไป <laughs> อร่อยไหมครับ ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะพี่ อร่อยแหละ มันแค่ผักต้มไก่ต้ม คือมันมันไม่ได้แบบเป็นเมนูที่เศร้านะ มันอร่อยนะ ว่าไป ใช่ไหมมันมันห่อเก็บแบบนี้ใช่ไหม ปกติเขาทำกันแบบนี้ใช่ไหม เราไม่มีกล่อง หรือว่าแบบยัดเข้าตู้เย็นไปเลย คอมเมนต์หน่อย เพิ่งนอนน้องเฟรมตก จริงเหรอ พี่ไปดู theater มาใช่ไหมคะ แปลว่าต้องไปฟังเพลง Lip Gloss แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบหวานๆอะไรเงี้ย หวังว่าจะชอบ ขายเพลงหน่อย ขอล้างจานแบบนึงนะเดี๋ยวทุกคนเขียนพิมพ์เลยมา ไปต่างประเทศแน่นอนเลยตรงนี้ <laughs> ใช่ มันก็จะมีไปอีกแหละ แล้วก็ อืม แล้วก็ไปเยอะเลย ก็หวังว่าจะมีเวลาให้แบบมาไลฟ์ประมาณนั้น แต่ว่าแบบตอนนี้มัน วันนี้วันหยุดด้วยค่ะ คือมหาลัยหนูอะโชคดีที่ มหาลัยหนูเหมือนหนูอะคณะหนูโชคดีที่มันมีวันหนึ่งให้หยุด แล้วมันเป็นวันพุธ ถ้าเทอมที่แล้วว่ามันคือวันพฤหัส วันนี้วันพุธ แปลว่าวันพุธหนูจะว่าง วันนี้หนูก็เลยไปเรียนมา เออใช่ วันนี้ไปเรียนแบบ เหมือนครูมาให้อัปเดตชีวิตค่ะ ว่าแบบเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา ว่าเราจะเรียนอะไร อืม ที่ฟิลนั้น ลิปกลอสซีเจมไม่ใช่ ลิปกลอส อ่า QUADLips อย่างนี้ใช่ไหม คนหนูแบบ มือใหม่หัดทำอาหารมาก เมื่อวานหนูไปกินข้าวกับพี่ชายมาใช่ไหม แล้วหนูอ่ะก็ถ่ายรูปพี่ชายหนูอ่ะส่งไปให้แบบช่างแต่งหน้าหนูดู เพราะว่าเรามีนัดทำคอนเทนต์กัน เออ <laughs> แต่ว่า ตรุษจีนนี้หนูก็จะมีคอนเทนต์ ลองดูมันจะเป็นสาวหมวยผมยาวอีกแล้ว ใช่ จะเป็นสาวหมวยผมยาวในตรุษจีนนะคะ อือหือ รอแฟนมีตคอรีวิวนะครับ ได้เลยครับ น่าจะอีกสักพักหนึ่ง อุ้ย คิดถึงกันไหมเนี่ย ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้คุยกันนานเลย เฮ้ยแต่หนู หนูก็เพิ่งไปไลฟ์มา นี่ อืม แต่ว่านั่นแหละ คือวันนี้หนูแต่งหน้า ใช่ มีอะไรจะเล่า คือรู้จักพี่เบบี้จิงโกะไหมคะ คือเขาเป็นแบบเหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เขาแบบพูดได้หลายภาษาเลย แล้วก็เขาแบบ รักตัวเองมาก เขา inspire หนูมากเลย หนูก็ไปดูเขา มาวันนี้ก็เลยแบบแต่งหน้าตามเขา แล้วก็แบบรู้สึกว่า เออ มันก็แต่งหน้าดีขึ้นนะ มันดูแบบมี something มากขึ้น feel feel นั้น หนูก็เลยแบบ โอ้ ไว้ครั้งหน้าจะลองใช้เทคนิคนี้บ่อยๆ แบบคือทุกคนมันแบบมันเป็นเทคนิคที่เยอะมาก ที่แบบหนูอะไม่ได้ใส่ใจมาก่อน มันคือการลงรองพื้นใช่ไหม แต่แบบพอเราลงรองพื้นใช่ปะ แล้วเราก็ใส่ brush brush น้ำ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไป พอเราแบบลงเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ต้องแบบลงคอนซีลเลอร์สีสว่าง ตรงนี้ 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 คือมันเยอะมากอะ แต่หนูทำตามเขาแล้วมันแบบ มัน มันเห็น something ไปอีทกันเถอะ ยัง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  วันนี้ครูหนูสอนให้หนูแบบฝึกขอบคุณทุกๆอย่างเลย แต่ว่า แบบ หนูว่ามันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน <laughs> คือเหมือน เอ่อ ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหม ก็เลยหาอะไรใหม่ๆ แล้วครูก็เลยให้ลองทำอะไรใหม่ๆของจริง ก็คือ ก็คือให้ฝึกขอบคุณ ทุกๆอย่าง อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบ เหมือนดึงพลังแบบ positive มั้ง energy เข้าหาเรา อืม ประมาณนั้น ก็ฟีลแบบขอบคุณ ขอบคุณหมออะไร อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบทำให้เรานอนหลับสบาย เออ มันก็ fulfill ดีนะ ใช่ นี่นะคะ เป็นผักต้มเหมือนสุกี้นิดนึง แล้วเราก็จะกินกับน้ำจิ้มอันนี้ โห เหมือนไดเอทอยู่เลยอะ อุ๊ย สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ หนูกินทุกวันเลย ทุกคนมาดูกันหน่อย ผักสุกแล้ว ทำผักสุก นี่ มันร้อนนะ <laughs> อืม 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 ดีค่ะ <laughs> เขาบอกว่ามันมีเทคนิคแบบกิน กินแล้วแบบลดความอ้วนนะ ก็คือต้องกินผักก่อน แล้วก็มันเป็นสูตรกินผักก่อน กินไก่ แล้วก็กินคาร์บ กินแป้งอะไรเงี้ย เป็นข้าว ใช่ มีเข็มทองไหมไม่มีค่ะ ขอบคุณที่มีน้องเฟย์มาก ขอบคุณนะคะ จริงๆหนูเขียนไปด้วยนะ แบบมันมีวันเนี้ยมีให้เขียนว่าขอบคุณใครบ้าง หนูก็ขอบคุณทุกอย่างเลยที่แบบว่ารอบตัวหนูอะไรเงี้ย แล้วก็มีขอบคุณแฟนคลับด้วย อืม แต่สิ่งที่หนูไม่ได้ขอบคุณก็คือ ขอบคุณแบบสิ่งของรอบกายอะไรเงี้ย เออ มันก็เลยวันนี้หนูก็เลยอารมณ์ดีมั้ง ไม่รู้สิ มันร้อนนะ ตอนนี้ทุกคนกินข้าวยังคะ ถ้าวันนี้ของหนูเป็นมื้อแรก เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกวันนี้ก็เลยตื่นสาย แล้วก็เรียนบ่ายสองพอดีมันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่หิว อือฮึ อยู่ออฟฟิศเหรอ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ กินด้วยนะอะไรกินด้วยนะ ใช่วันนี้ดู happy ดีอะ <laughs> โดนโดนแบบจิตบำบัดมา แต่มันก็ดีแหละอืม อืม เพิ่งเลิกเลยเหรอ โอ้ ไปกินข้าวด้วย ฮิฮิ ปกติดูแบบกินข้าวทุกคนดูอะไรกันอะ ปกติหนู จะดูแบบคนที่เป็นพี่คนหนึ่งที่เขาแบบวิเคราะห์โคนันแบบคดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็มันดี <laughs> สนุกดี อืม ยูทูบเหรอดูอะไร ใช่เฮ้ยช่วงนี้หนูแบบหนูติดพี่ฟาโรสมากแล้ว <laughs> แล้วมันเหมือนมันมีดราม่าที่ แบบว่าอันนี้แบบแอบตลกมากคือ มันมีดราม่าคนนึงใช่ไหมที่เป็นเหมือนกับว่าแบบสตรีมเมอร์ป่ะ แล้วคือหนูดูพี่ฟาโรสอยู่แล้ว หน้าสองแล้วพี่ฟาโรสกับเอ่อ สตรีมเมอร์คนนั้นอะหน้าคล้ายกันมากแล้วหนูก็ตกใจพี่ฟาโรสโดนดราม่าเหรอ แบบมันตลกมันตลกมาก จังหวะนั้น เราดูนายอามเมื่อกี้ก็ดูนายอาม เรื่อง โรงพยาบาลที่อเมริกา อืม ชอบฟังเขาพูดอะ ฟังพอดแคสต์เหรอคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะฝึกฟังอันนี้ด้วย อ่าพรุ่งนี้เรียนแปดโมงเช้า ยิ้ม อืมอืมอืม เอ๊ะไม่มีเน็ตหรอ เอ๊ะ ไม่มีเน็ตอะ <laughs> ป่วยเท่ากับล้มละลายใช่ <laughs> มันเข้าโรงพยาบาลแล้วเสียแบบสามแสนกว่าบาทอะหนูแบบโห แต่ก็จริงนะคือหนูอะมีประสบการณ์ตรงที่อันนี้ที่แคนาดาแล้วแบบ ลูก host ของหนูอะไม่ใช่ลูกม้านะคะแบบว่าคนดูแลหนูอะลูกเขาอะ เล่นเทมโปลีนกับหนูแล้วเขาล้มแขนหัก อืม โหเรื่องใหญ่เลยนั่งรออยู่โรงพยาบาลแบบสองสามชั่วโมงอะไรเงี้ย อืม หรือหนูเป็นคนทำเขาแขนหักกันหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแบบเด็กมันกระโดดพร้อมกันอะหลายๆคนใช่ไหมแล้วแบบอุบัติเหตุมันก็เกิด ฟิวนั้น อืม ไม่เชื่อมเน็ตไม่ได้เลย ทุกคนหนูจะมี in-ear เป็นของตัวเองละ ปัญหาเด็กหูเล็ก คือหนูเป็นคนหูเล็กมาก ทุกคนดูดิ อันนี้แค่นี้ แล้วข้างในหนูเล็กกว่าเดิมอีก แล้ว พอหูหนูเล็กขนาดนี้ใช่ไหม แล้วพอใส่ in-ear ที่แบบเขาตามงานเขามีให้อ่ะ ปัญหามันคือมันหลุด แล้วหนูก็ไม่ได้ยินเพลงโฮย แย่มาก ใช่ หนูก็เลยแก้ไขปัญหาไปทำ in-ear ค่ะ แล้วนี่หนูอวดไลท์ให้ดูดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ของหนูนะ แต่เป็น ทำลายนี้ตาดา น่ารักไหม เป็นแบบว่าเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็ เลขสิบห้ากับ โลโก้คอลิป ที่แบบหนูวาดเอง ใช่ เนี่ยหนูได้ ref มาจากแบบเพลงบางทันอะไรเงี้ย หนูก็เลยเอามาใส่แล้วเอามาแปะแบบนี้มันน่ารักมากเลย ใช่ คือตอนแรกหนูจะเอาเลขสี่แบบควอนลิปสี่คน แบบนี้ แล้วหนูก็คิดว่า เออ ไม่ชอบเลขสี่ <laughs> จริงหนูแบบไม่ชอบเลขสี่ คือถ้ามันเลขสามยังยัง make sense เอ้าเหน่อเหน่อทำไม ยัง make sense อะตรงที่แบบอ่ะหนูรุ่นสาม หนูเป็นลูกคนที่สาม หนู เออ generation ที่สามของรุ่น ทั้ง บี เอ็น เค แล้วก็ทั้งตระกูลด้วย ก็แบบ เออ มันก็ make sense อยู่นะ แต่ว่าถ้าแบบเลขสี่มันแบบมันงงๆนิดนึงอะ ก็เหลือสิบห้า อืม อืม เลขสิบห้าดี ใช่ ทุกคนแบบเวลากินของอร่อยทุกคนมีแบบมี react ป่ะ คือหนูอะมี คือหนูจะอย่างเงี้ย <laughs> หนูจะตัวสั่น แต่หนูอะ ไปดูหลายๆคนมา ช่วงนี้ก็ดูพี่ฟาโรห์แหละ ก็เลย อ่า ทำท่านี้ อร่อย <laughs> อร่อยก็จะ เพราะว่าเหมือนมีเพื่อนพี่เขาว่าทำคนนึง แล้วแบบเขาก็แบบเอามาแซวก็ตลกดี ใช่ ตอนแรกอะหนูจะทำเป็นปีกผีเสื้อข้างนึง แบบลาย in-ear แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามัน รู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย นี่ค่ะ ความบังเอิญ <laughs> น่ารักอะ คืออันนี้มันเป็น iPad หนูใช่ไหม แล้วหนูก็ตั้งเป็นหน้าพี่นาพอดี แล้วก็เลยเห็นมันแบบจังหวะพอดีก็แคปมา ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ขึ้นปก I am ในวันนั้น <laughs> ชอบ โอเค งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปกินก่อนละ เดี๋ยว <laughs> ไว้วันหลังเรามาไลฟ์กันอีกแบบว่าทำแบบอาหารแบบจริงๆ อีกครั้งหนึ่ง โอเค กินของอร่อยแล้วหลับตายิ้มเหรอ คือหนูไม่ต้องหลับตายิ้มมันตาก็หายแล้วอะ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ ไว้ เรา ไลฟ์อีก เร็วๆนี้ บ๊ายบาย กินข้าวด้วยนะ โลโก้ โลโก้ ไว้เจอกันเร็วๆนี้ Happy New Year ค่ะ ทันไหม ทันแหละ <laughs> บ๊ายบาย ยังไงเจ็บดิ